วันนี้ทิปออนทัวร์จะพาทุกท่านไปสำนักสงฆ์วังสุคติธรรม ที่ตั้งอยู่กลางเทือกเขาอกทะลุ หนึ่งใน9ลูกที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางเมืองจังหวัดพัทลุง ซึ่งเขาอกทะลุเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดไปแล้ว แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักสำนักสงฆ์แห่งนี้ สำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง ที่พิสูจน์ถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์พร้อมๆกันค่ะ สำหรับพุทธศาสนิกชนที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนสำนักสงฆ์แห่งนี้ จะต้องเดินขึ้นบันไดโดยประมาณ 1,800 กว่าขั้นค่ะ และระหว่างทางเดินขึ้น จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดพัทลุงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ระหว่างทางยังมีประติมากรรมต่างๆ ที่คอยสื่อความหมาย อย่างเช่นจุดนี้ค่ะ ที่มีประติมากรรมพระพิฆเนศตั้งอยู่ ซึ่งได้มีความหมายอยู่ว่า ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นั่นก็แปลว่า เราได้เดินทางใกล้ถึงจุดหมายแล้วนั่นเองค่ะ สำนักสงฆ์แห่งนี้ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นสถานที่อบรมจิตใจ สติปัญญา และการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อวัดความศรัทธาและความอดทน เป็นเนื้อนาบุญของการกระทำที่ดีงาม นักปฏิบัติธรรม ไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุณี ผู้ถือศีล มาจากผู้ที่มีจิตศรัทธา มีความรู้ มีการศึกษา ต่างมาหาวิธีบรรเทาทุกข์ และดับทุกข์ที่ถูกต้อง เพราะเหตุนี้ทุกๆวันอาทิตย์ได้มีพุทธศาสนิกชนขึ้นไปร่วมปฏิบัติธรรมกันเป็นประจำค่ะ นอกจากนี้ยังมีถ้ำพระบรมเอกพุทธหลวงพ่อดอกบัวขาว ซึ่งจัดได้ว่าเป็นเขตปฏิบัติธรรมอีกที่หนึ่งของสำนักสงฆ์แห่งนี้ ภายในถ้ำมีความเงียบสงบ มีหินงอกหินย้อย มีจิตรกรรมฝาผนัง และรวมไปถึงพระพุทธรูปต่างๆค่ะ และนอกจากถ้ำพระบรมเอกพุทธหลวงพ่อดอกบัวขาวแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ นั่นก็คือหอระฆังค่ะ ซึ่งจุดนี้ถือเป็นเขตสตรีห้ามขึ้น เพราะว่าในชั้นที่สองมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เกิดได้จากแรงศรัทธาของพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุณี และรวมไปถึงชาวบ้าน ต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา โดยใช้เวลาในการสร้างมากกว่า 20 ปีค่ะ และสำหรับวันนี้ทริปออนทัวร์ก็ขอลาไปด้วยปริศนาธรรม จิตสว่าง ไม่ต้องบอก ไม่ต้องดัด ตัวกระทำกิริยา จบจิตหมด แล้วน้ำหนัก ลอยหลุดโลก สู่จักรวาล อยู่ใต้ฟ้าอย่าท้าฝน เกิดเป็นคนอย่าท้ากรรม